นามสามีหญิงกล้า กล้วยน้ำว้าเลิศรส เจริญพจน์โบสถ์ไม้ งามวิไลผ้าทอมือ เลื่องลือศิลปินถิ่นนี้พระทองคำ สวัสดีค่ะสีแพรจากอีแตนเพชรสมบูรณ์อำเภอพระทองคำโคราชนะคะ วันนี้ค่ะสีแพรก็พามาชมนะคะ ในส่วนของโบสถ์ไม้นะคะ ซึ่งเป็นโบสถ์ ท่องเที่ยวนะคะ ในส่วนของอำเภอพระทองคำนะคะ ซึ่งอยู่ที่วัดเจริญพจน์นะคะ บ้านเจริญผลตำบลมาบกราดอำเภอพระทองคำจังหวัดนครราชสีมานะคะ วันนี้สีแพรก็ขออนุญาตท่านเจ้าอาวาสนะคะมาถ่ายทำนะคะวิดีโอนะคะ เพื่อเป็นการแนะนำให้ทุกๆคนได้รู้จักในส่วนของอำเภอพระทองคำมากขึ้นนะคะ นอกจากสถานที่ท่องเที่ยวสวยๆจากโบสถ์ไม้จากวัดเจริญพจน์แล้วนะคะ วันนี้สีแพรเองก็ยังมีอีกหนึ่งคลิปวิดีโอที่จะนำมาฝากทุกท่านนะคะ วันนี้เป็นหนึ่งคลิปวิดีโอจากอีแตน เพชรสมบูรณ์นะคะ ในรุ่นของอีแตนสี่ล้อรุ่นใหญ่ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดกันค่ะ
สวัสดีค่ะน้องวันไหนที่มารีวิวให้ตำรวจค่ะ
สี่ล้อรุ่นใหญ่นะคะ ที่จะเตรียมส่งมอบกันในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะคะ ก็ต้องขอบคุณลูกค้าน้องบอยนะคะ จากอำเภอพนานิคมนะคะ จังหวัดสกลนครด้วยที่มอบความไว้วางใจนะคะ ให้พี่แพรและก็อีแตนเพชรสมบูรณ์ได้รับใช้กันนะคะ
มาชมรายละเอียดสำหรับสเปคคันนี้นะคะ ก็เป็นอีแตนสี่ล้อรุ่นใหญ่ ซึ่งจะส่งมอบลูกค้าในวันพรุ่งนี้ เดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดกันค่ะ
ซึ่งคันนี้นะคะ โครงสร้างของตัวรถ ก็จะประกอบไปด้วยเหล็กคัสซีเหล็กรางน้ำใหม่นะคะ ขนาด ห้า นิ้ว ชุดเกียร์นะคะ จะเป็นเกียร์ Toyota บี ยู นะคะ สโลแยกนะคะ เป็นสโล Toyota ห้า แอล ระบบเบรกลมนะคะ คันนี้ ชุดยางนะคะ ซึ่งลูกค้าก็ ประสงค์ที่จะ ใส่ยางทั้งหมดนะคะ เป็นยาง เจ็ดร้อย ขอบ สิบหก เพราะว่าลูกค้าบอกว่าไม่ต้องการให้ตัวรถสูงจนเกินไปนะคะ ชุดเพลานะคะ ก็จะเป็นเพลา หนึ่งร้อยสิบ แบบแปดน็อตเพลาข้าง ชุดแหนบนะคะ เป็นแหนบนะคะ ความหนาแบบ เจ็ด เซนนะคะ ตรงนี้รายละเอียดพิเศษที่ลูกค้าขอมา เป็นเหล็กรางรถไฟนะคะ สองเส้นที่ลูกค้าอยากได้นะคะ เพื่อที่จะไว้เสริมในส่วนของการเปิดท้ายกระบะนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นรายละเอียดเพิ่มเติมจากราคาเดิมของตัวรถ ชุดไฟนะคะ เป็นระบบไฟท้ายแบบ แอล อี ดี แบบนี้ ชุดลูกยางด้านท้ายนะคะ ชุดสลักนะคะ กระบะจะอยู่ที่สัดส่วน หนึ่งเมตรแปดสิบห้าเซน ความยาวของตัวกระบะ สามเมตรห้าสิบ นะคะ ความสูงพร้อมเหล็กเสริมด้านบน ความสูงนะคะ อยู่ที่ หนึ่งเมตรห้าสิบ ค่ะ บันไดข้างนะคะ มาพร้อมกับชุดตกแต่งความสวยงามค่ะ กระจกนาซานะคะ แล้วก็ตุ๊กตาด้านบนนะคะ ลูกค้าขอมาแบบนี้เลย สองสี ชมพูและสีเขียวนะคะ น่าจะรองรับการบรรทุกได้นะคะ ไม่เกิน แปด ตัน ซึ่งก็จะเป็นรถสี่ล้อรุ่นใหญ่นะคะ กระทะเราจะใช้เป็นกระทะกลึงนะคะ ซึ่งจะมีความแข็งแรงนะคะ แบบนี้ค่ะ งานไม้ของเราก็จะเป็นไม้เนื้อแข็งนะคะ เป็นไม้จากโรงเลื่อย แล้วก็เป็นไม้ถูกกฎหมายทั้งหมดเลยนะคะสำหรับบทไม้ที่วัดเจริญพจน์บ้านเจริญผลนะคะ ตำบลมาบกราด อำเภอพระทองคำ จังหวัดนครราชสีมา ก็มีอายุกว่าร้อยปีนะคะ ซึ่งก็จะมีประวัติให้สำหรับนักท่องเที่ยวนะคะ ได้อ่านด้านบน ค่ะ ศรีแพรและอีแตนเพชรสมบูรณ์นะคะ ก็ฝากติดตามผลงานของอีแตนเพชรสมบูรณ์นะคะ สำหรับวิดีโอวันนี้นะคะ ก็คาดหวังว่าคงจะถูกอกถูกใจสำหรับหลายๆท่านที่กำลังมองหาอีแตนงานคุณภาพไว้ใช้กันนะคะ สำหรับอีแตนเพชรสมบูรณ์ของเรานะคะ นอกจากการประกอบและจำหน่ายรถอีแตนแล้วนะคะ เราก็ยังบริการในส่วนของงานซ่อมกันด้วย พร้อมจำหน่ายอะไหล่กันด้วยนะคะ ซึ่งเปิดบริการอยู่ที่อำเภอพระทองคำค่ะ จังหวัดนครราชสีมา ติดถนนหมายเลข สองศูนย์ห้า นะคะ ยังไงก็ฝากติดตามผลงานของอีแตนเพชรสมบูรณ์ของเราด้วย อย่าลืมกดติดตามนะคะที่ YouTube นะคะ อย่าลืมกดกระดิ่ง Subscribe ให้ด้วยนะคะ เราจะได้ติดตามแล้วก็ฝากแชร์กันด้วยนะคะ เผื่อผลงานดีๆของอีแตนเพชรสมบูรณ์จะได้มีโอกาสได้รับใช้ทุกๆท่านต่อไปนะคะ หรืออย่าลืมติดตามการอัปเดตการทำงานของเราได้ที่หน้าเพจนะคะ Facebook และในส่วนของไลน์ทางการด้วย วันนี้สีแพรและอีแตนเพชรสมบูรณ์ขอบคุณทุกท่านกับการเข้ามาติดตามรับชมหนึ่งคลิปวิดีโอนี้ วันนี้ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ